ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนร่วมมหากุศล สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ และฟังเทศน์มหาชาติ 13 กัณฑ์ 1,000 พระคาถา แสดงพระธรรมเทศนานำโดย พระเทพวชิรวาที วัดประยุรวงศาวาส วรวิหาร กรุงเทพมหานคร และคณะ เพื่อน้อมรำลึกพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย บำเพ็ญทานบารมี จัดตั้งโรงทานระหว่างวันที่ 24 ถึงวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ณ วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ หรือร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่ รองผู้อำนวยการอรุณี มีสัจ โทรศัพท์ 082-279-4077 อาจารย์พร้อมพงษ์ อ๋องสกุล โทรศัพท์ 089-768-9670 หรือสอบถามได้ทางเพจเฟซบุ๊กวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง